วิธีเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ Facebook ให้เป็นภาพขาวดำสามารถทำตามเบนซ์แบบง่ายๆได้เลยครับหนึ่งเราจะต้องเปลี่ยนภาพเป็นขาวดำก่อนนะครับให้กดเข้าแอป Google Photos แอปนี้มีอยู่ในมือถือ Android อยู่แล้วนะครับให้เรากดเข้าได้เลยเข้ามาแล้วนะครับมากด Collection จากนั้นก็เลือกภาพที่เราจะนำมาเปลี่ยนเป็นภาพโปรไฟล์ได้เลยครับ เลือกเสร็จแล้วให้มากดแก้ไข เสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนแท็บตรงนี้นะครับแล้วมากดฟิลเตอร์เมนูนี้ได้เลยครับ ต่อมาก็กดฟิลเตอร์ข้างบนตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นหน้าแบบนี้นะครับให้เลื่อนแท็บตรงนี้นะครับไปด้านขวาสุดเลย อันนี้นะครับทางด้านขวาสุดจะมีให้เราปรับภาพเป็นขาวดำอยู่สี่แบบเราลองกดไล่เช็คไปทีละแบบนะครับว่าชอบแบบไหน ถ้าเราเจอแบบที่ชอบแล้วนะครับให้เรากดเลือกไปที่แบบนั้น และเรานะครับยังสามารถกดเลือกไปที่แบบที่เราชอบนะครับจากนั้นสามารถปรับลดความเข้มของฟิลเตอร์ได้นะครับอ่ะก็เลื่อนปรับตามที่เราพอใจได้เลยครับเมื่อเลื่อนมาถึงแบบที่เราชอบแล้วนะครับก็ให้กดเช็คถูกจากนั้นกดบันทึกลงในโทรศัพท์เราได้เลย โอเคครับเมื่อเราได้ภาพเป็นขาวดำแล้วนะครับต่อมาสองให้เรากดเข้าไปเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ใน Facebook ได้เลยครับ